รวมกับนะคะสิ่งที่เรากินไปทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้คือของสดใหม่ยังไม่รวมของเก่าของเราค่ะและเราก็เปรียบเทียบนะคะสารพิษที่เราก็กินเข้าไปนะยาคงยาฆ่ามาลงแมลงทุกวันนะคะในร่างกายของเรา อ่ะ ครูใส่เจ้าตัวนี้ลงไปนะคะเปรียบเหมือนสารพิษในร่างกายของเรานะคะ ใส่ลงไปในปริมาณที่เท่าๆกัน ตอนนี้นะคะมีทั้งไขมันมีทั้งแป้งมีทั้งสิ่งที่เรากินไปมากมายนะคะ นี่ นะ คุณจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ไอตัวข้าวด้านล่างเนี่ยนะคะ เริ่มดำแล้วนะคะก็เหมือนร่างกายของเราที่โอ้โห อันนี้แค่มื้อแรกนะ ยังไม่รวมแบบว่ามื้อต่อๆไปนะเออยังไม่รวมที่เรากินแล้วมันย่อยไม่ทันนะยังไม่รวมหมูเห็ดเป็ดไก่สารพิษที่เรากินเข้าไปนะคะสารพิษก็สะสมในร่างกายเห็นไหมว่ามันดำ เนี่ยนะคะหมูเห็ดเป็ดไก่กินเข้าไปไม่บรรยะบรรยังนะคะอุดตันนะคะในหลอดเลือดลำไส้นะคะตับไตทำงานหนักมากนะคะเรากินทั้งของเค็มจัดหวานจัดนะคะหลายอย่างนะคะตัวนี้ เมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆค่ะร่างกายก็เริ่มนะคะ คือบางคนเนี่ยภาวะตับแข็งหรือไตตับไตทำงานหนักเนี่ยมันมันไม่ได้เกิดในภาวะที่ กินปุ๊บมันเกิดปั๊บแต่มันใช้เวลาในการสะสมซึ่งร่างกายเราจะแสดงอาการส่วนใหญ่นะตอนที่มันแย่แล้วมันไม่ไหวแล้วคือจะตายแล้วลูกอาการถึงออกคนที่เป็นตับแข็งเนี่ยตรวจยังไงก็ตรวจไม่เจอนะกินเหล้าไปเหอะทั้งชีวิตมาเจออีกทีตอนใกล้ตายแล้วตับเริ่มแข็งนะคะตอนใกล้ตายนะคะนี่เห็นไหมว่ามันดำ ผู้คน นี่ดำเท่ากันนะคะสองแก้วเลยนะคะทีนี้คำถามคือแล้วเราจะเอามันออกได้อย่างไรนะคะหมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเราที่เรากินไปแล้วสารพิษที่มันตกค้างในร่างกายเนี่ยเราจะเอาออกได้อย่างไรกระบวนการทำงานของร่างกายปกติขับออกทางฉี่ทางอึค่ะแต่มันไม่หมดค่ะมันจะทิ้งคราบดำๆนะคะเมือกมูกไขมันนะคะในหลอดเลือดลำไส้เกาะตับเกาะไตของเรานะคะซึ่งทำให้การเดินนะการเขาเรียกว่าระบบการไหลเวียนการทำงานของร่างกายเนี่ยมันไม่ดีนะคะมันมันไม่โฟลว์มันไม่ลื่นไหลจนทำให้เรานะคะมีสุขภาพที่แย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือร่างกายของคนปกติทีนี้นะคะถ้าเราต้องการที่จะ ดูแลตัวเองนะคะครูต้องการที่จะเห็นผลอันนี้ที่เราเอาไว้กินเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เราต้องการให้เห็นผลเนี่ยสำหรับครูนะคะครูเลือกที่จะกินเมท็อกนะคะตัวนี้ช่วยดูแลตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระนะคะนอกจากจะช่วยดีท็อกล้างสารพิษแล้วยังดูแลระบบร่างกายของเราภายในด้วยนะคะอันนี้นะครูใส่แก้วนี้ให้ดูนะครูจะใส่เมท็อกลงไป การทำงานของเขานะคะนี่ครูใส่นะคะข้างเดียวนะครูไม่ได้ใส่ สองสองฝั่งนะคะสองฝั่งคือหนึ่งซองคุณจะเห็นการทำงานของเขานะคะเปรียบเทียบได้เลย นี่คุณยังไม่ได้คนนะคะ คุณจะเห็นการทำงานของเมท็อกนะคะที่เข้าไปนะคะ ต้านอนุมูลอิสระทันทีที่เขาเข้าไปนะคะไปดูแลในระบบของการนะคะ ดูดซึมต่างๆนะคะไปไม่คุณเห็นไหม เกาะมูกเมือกไขมันนะคะโอ้โหร่วงออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณ นี่คือยังไม่ได้คนเลยนะคะนี่คือหลักการทำงานของเมท็อกนะคุณจะเห็นเลยว่านะคะไขมันเจ้าไขมันทั้งหมดตอนนี้นะคะลอยตัวไปอยู่ด้านบนแล้วนะคะ คือสรรพคุณเขาดีมากพี่เพร์ลพูดสรรพคุณหน่อย
อืม
เมท็อก
ตัวนี้เหรอคะตัวเมท็อกจริงๆแล้วเนี่ยมันมี คือปกติเนี่ยเอ่อตัวของพวกดีท็อกซ์พวกเนี้ยเขาจะมีอยู่แค่เหมือนกับประมาณไม่เกินประมาณห้าหกเจ็ดตัวแต่ตัวนี้มีประมาณ ประมาณ ประมาณห้าสิบกว่าตัวได้ที่เป็นพวกตัวสารสกัดเนาะซึ่งความเจ๋งของตัวนี้เนี่ยจะเรียกได้เลยว่ามัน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 ไม่ใช่แค่ดีท็อกซ์อะแต่มันคือ มันคือมันคือสิ่งที่ทำให้กินเข้าไปแล้วอายุอายุเซลล์ของคุณลดลงได้อะอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะมี อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวนะ
อายุเซลล์ลดลงหมายความว่าเซลล์ดูเด็กลงไม่ใช่ดูแก่ขึ้นอืม
อืม ใช่ อย่างเงี้ย อย่างเช่น ตัวนี้ก็จะมี L-arginine ด้วยนะ L-arginine มันช่วยเรื่องของอะไร มันช่วยกระตุ้นการหลั่งของตัว growth hormone ด้วยเนาะซึ่งซึ่งแน่นอนกระตุ้นการหลั่งของตัว growth hormone เนี่ย หลังจากอายุ สามสิบ เนี่ย growth hormone ของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะเหมือนกับลดลงละ สังเกตไหมว่าเฮ้ยพอเด็กๆเนี่ยทำไมเวลาเราหกล้มปุ๊บเป็นแผลเนี่ยโอ๊ยแผลหายง่ายจังเลย พออายุ สามสิบ ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องทันหกล้มเลยเราแค่เป็นเหมือนกับเป็นสิวเล็กๆ แล้วเป็นแผลจากสิวปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโหหายช้ามากรวมทั้งเกิดรอยดำรอยแดงจากสิวด้วย รวมทั้งเวลาไปที่ทะเลปุ๊บอุ้ยทำไมแบบจากเมื่อก่อนเนี่ยผิวเราลอกปุ๊บกลับมาขาวใหม่เดี๋ยวนี้ทำไมแบบอ้าวพอดำปุ๊บดำเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือว่าการเกิดฝ้ากระหรือว่าการเกิดการเสื่อมสมรรถภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเพศหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันคือการที่เหมือนกับหรือการเกิดริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็คือเรา growth hormone ของเรามันเริ่มลดน้อยลงไงดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยพอมันกระตุ้นการหลั่งของ growth hormone ปุ๊บมันก็ช่วยทำให้มันคือฮอร์โมนความเป็นหนุ่มเป็นสาวอะเนาะ แน่นอนว่าความเป็นเด็กเนี่ยมันมันมันดีกว่าอยู่แล้วการทำงานของทุกอย่างในร่างกายมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันคือถ้าเรากินบางสิ่งบางอย่างเข้าไปแล้วทำให้เราเซลล์ของเรามันแข็งแรงเซลล์ของเราเนี่ยยิ่งยิ่งเด็กลงเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดี
ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีนะคะก็คือ
ใช่
ยิ่งเรามีเซลล์เด็กมากเท่าไหร่เนี่ยอาการเจ็บป่วยหรือการอักเสบของเราเนี่ยมันก็จะหายเร็วเท่านั้นและที่สำคัญค่ะตัวนี้เมท็อกของเรานะคะคนที่ไปเกาหลีกับครูอะฮะเวลาไปเที่ยวอำเภอคงจะทราบนะคะครูและพี่ต่ายนะคะมีหลอดเลือดที่เหมือนเด็กแรกเกิดนะคะ
ใช่ อืม
หลอดเลือดนะคะซึ่งหลอดเลือดแบบนี้จะพบเจอเฉพาะในเด็กแรกเกิดแต่ครูกับพี่ต่ายเนี่ยพี่ต่ายเป็นนะคะถึงแม้เขาจะกินเหล้าสูบบุหรี่ก็ตามแต่เขากินเมท็อกทุกวันนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลอดเลือดนะคะลูกชายครูนะคะเหมือนคนที่จะเป็นโรคเขาเรียกนะโรคเครียดนะคะแล้วก็เลือดจางนะคะลูกชายครูนะคะเส้นเลือดเป็นแบบวิ่งไม่โฟทั้งๆที่ตอนนั้นลูกชายครูประมาณสักเก้าขวบสิบขวบนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลอดเลือดเอ้ยไม่ใช่สิปีนี้เขาอายุเท่าไหร่นะ สิบสองขวบเออประมาณสิบสองขวบนะคะลูกสาวนะคะแปดขวบเก้าขวบค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูกับพี่ต่ายนะคะมีหลอดเลือดที่เหมือนเด็กแรกเกิดนะคะคือหลอดเลือดไหลเวียนเป็นภูเขาห้าภูเขาได้ดีมากนะคะซึ่งตัวเมท็อกเนี่ยถ้าใครได้ไปเกาหลีเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นได้ไปเกาหลีกล้าท้าเลยกับผลิตภัณฑ์ของเมท็อกของเรานะคะ สามารถไปดูหลอดเลือดได้เลยนะคะไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดนะคะจะดีขึ้นนะคะจะค่อยๆนะคะหลุดลอกออกนะคะแล้วทำให้เลือดไหลเวียนดีมากนะคะใครที่กลัวในเรื่องของเส้นเลือดอุดตันนะคะดูแลเลยนะคะกับเมท็อกของเรานี่ครูยังไม่ได้คนนะคุณเห็นไหมว่าครูยังไม่ได้คนเลย และที่สำคัญมากกว่านั้นความเจ๋งของเขานะคะจะช่วยดูแลอย่างที่บอกค่ะระบบเซลล์ของคุณในร่างกายนะคะช่วยฟื้นฟูเพราะว่าเรามีสรรพคุณตั้งห้าสิบหกสิบชนิดนะคะซึ่งต้องบอกว่าเทียบทั่วไปกับท้องตลาดเทียบไม่ได้เลยเพราะดีท็อกทั่วไปตามท้องตลาดส่วนใหญ่จะช่วยแค่ล้างสารพิษ ไอ้คำว่าไฟเบอร์ไฟเบอร์อย่างเดียวที่ไหนก็มีค่ะแต่ของเราไม่มียาถ่ายเลยถ้าตรวจพบยาถ่ายคุณตาให้ล้านหนึ่งเลยนะคะไม่ได้ใส่ยาถ่ายนะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะคือของเราใส่คุณประโยชน์นะคะที่มากกว่าคำว่าดีท็อกทำไมคุณกินเมท็อกไปแล้วผิวใสผิวสวยกระจ่างใสเนี่ยคุณก็ดูสิเนี่ยยังไม่ได้คนเลยคุณเห็นไหมสองฝั่งอันนี้คือนะคะสารอาหารที่เรากินไปคือเน่าแล้วนะคะเน่าแล้วดำแล้วนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นข้าวสังหยดนะคะมันก็เลยเป็นสีน้ำตาลอยู่เห็นไหมว่าดีขึ้นนะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะจะช่วยดูแลไม่ใช่แค่ลำไส้ของคุณตับไต หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระนะคะสาเหตุของการเกิดริ้วรอยและสุขภาพแย่ๆต่างๆมาจากสารต้านอนุมูลอิสระที่มีไม่เพียงพอและส่วนใหญ่เราต้องกินเข้าไปด้วยนะคะไม่ได้สังเคราะห์ได้ในร่างกายนะคะดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าช่วยคุณจริงๆกับเมท็อกแล้วคุณดูให้ดีนะคะนี่คือนะคะ แก้วปกติที่เราไม่ได้ใส่เมท็อกลงไปครูจะทำให้ดูว่าเมื่อครูเทเมท็อกลงไปตรงแก้วเนี้ย เขาจะไปช่วยอะไรได้บ้าง คุณดูนะคะ ในน้ำที่มีสารสกัดของเมท็อกอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับแก้วนี้ทั้งๆที่ครูไม่ได้ใส่เมท็อกลงไปเยอะนะครูแค่เทน้ำจากแก้วนี้ใส่ลงไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณค่ะ เห็นไหมคะเมื่อคุณกินสารอาหารที่มีประโยชน์จริงๆเข้าไปในร่างกายเขาจะขับออกทางฉี่ทางอึนะคะเวลากินเมท็อกทำไมเหงื่อแตกเยอะกินเมท็อกทำไมเอ่ออึเยอะหรือกินเมท็อกเนี่ยอาจจะยังไม่อึยังไม่ฉี่มากนะคะแต่รู้สึกเลยว่าผิวเรียบผิวเนียนแล้วสุขภาพดีขึ้นลมหายใจสบายขึ้นเอ๊ะทำไมช่วงนี้มีแต่คนทักเลือดลมเราสูบฉีดคนที่เป็นฝ้าฝ้าเลือดฝ้าลมนะคะบางคนกินแล้วฝ้าหายไม่ใช่ฝ้าแดดนะคะฝ้าเลือดฝ้าลมคุณเห็นอะไรไหมคะ นี่คือครูยังไม่ได้คนเลยนะคะยังไม่ได้แบบว่าคนให้ดูเลยนะคะนี่แค่เราเทเมท็อกลงไปนะคะคุณเห็นอะไรหรือเปล่า เออนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับกระบวนการนะสุดเจ๋งของเมท็อกของเรานะคะกล้าท้าให้คุณดูแล้วคุณเห็นไหมคะว่าไขมันเนี่ยมันลอยขึ้นไปแล้วมันจับเป็นก้อนเลยนะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสีส้มๆเนี่ยนะคะเมท็อกนะคะเขาจับ นะคะจับเลยนะคะนี่นะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนต้องกินเมท็อกนะคะทำไมทุกคนต้องกินเมท็อกเข้าใจหรือยังเพราะ ตับไตลำไส้หลอดเลือดของเราแต่ละคนมีคนละหนึ่งชุด ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองจบเลยนักเรียน นี่ เห็นยัง เห็นไหมคะ ด้านนี้คือเมท็อกเต็มๆ แต่ด้านนี้คือแค่เทไปนิดเดียวเองนะคะ เขายังช่วยดูแลขนาดนี้เลย โอ้โห นะคะ ปรบมือให้เมท็อกสุดยอดมาก
เย้
เย่อะเดี๋ยวให้พี่เพอทานให้ดูนะคะอ่ะพี่เพอทาน
อืม วันนี้เราจะกินกับนมหมีนี่นะนมหมีกระป๋อง ตั้ง
อร่อยมากถ้ากินกับนมหมี
<laughs> อ่ะกินก็เทลงไป ปกติเราจะกินกับเอ่อใส่แก้วแล้วก็เอาช้อนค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 นก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะ shake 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 ดู อืม
และเวลาเราชงเมท็อกนะคะ ห้ามชงแล้วก็ค่อยๆจิบไม่ได้นะคะ เพราะมันจะอืดแล้วคุณจะกินไม่ได้เลยต้องอึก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 ลงไปเลยต้องกินให้หมดภายในไม่ถึงสองนาทีสองนาทียังช้าไปต้องกระดกไปเลยนะคะ ภายในหนึ่งนาทีนะคะ ผสมนมเปรี้ยวผสมน้ำเปล่าได้ผสมนมหมีได้ครูชอบกินผสมนมหมีอร่อยมาก
เขย่าเลยจ้ะ
คุณ ใช่คุณสิตาจะกินเมท็อกช่วงประมาณเย็นๆนะคะ แต่พี่เพิร์เขาอยากทานเลย จริงๆทานเลยตอนเช้าดีมาก ห้ามกินหลังกินข้าวเด็ดขาดเมท็อกต้องกินก่อนกินข้าวนะคะ
เสร็จแล้ว
สิบถึงสิบห้านาที ถ้าเกิดต้องการลดสัดส่วน แต่ถ้าต้องการแค่กินเพื่อล้างสารพิษเฉยๆกินเสร็จแล้วกินข้าวตามได้เลยนะคะ อร่อยไหม
อืม
อร่อยมากแต่ห้ามทิ้งไว้นานนะ ไม่งั้นเขาจะจับตัวเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นไฟเบอร์อืดๆขึ้นมาเลย ให้เขาไปอืดในท้องเรานะคะ
อืม
อร่อยมากรับประกันความอร่อยเลยถ้าคุณผสมนมนะคะ อร่อยมาก
อืม อืม
เหมือนกินสมูทตี้อ่ะ
เขย่าปุ๊บกินเลยเลิศกว่าเขย่าปุ๊บกินเลย
ใช่
อืมมันจะมีแบบให้กรุบๆให้เคี้ยวๆนิดนึง
อืม
อืม
อย่าแปลกใจว่าทำไมครูติตาถึงผิวพรรณดี <laughs> อาหารเสริมครูดีมาก
อันนี้เราผสมนมหมีเข้าไปสองกระป๋องนะเราก็จิบไปนิดนึงประมาณสองร้อยมิลลิลิตร
จริงๆแค่กระป๋องเดียวก็พอแล้วนักเรียน
อืมใช่แบบนี้เราอยากกินนมตอนเช้า
นะถ้ากินช้ามากมันยิ่งเป็นก้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรายิ่งกินช้าเท่าไหร่นะคะ ยิ่งยิ่งเป็นก้อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ไปอืดในท้องดีที่สุด รีบกินเลยค่ะ
อืม
พี่เพอใส่นมเยอะนะคะ ให้เขาไปอืดในท้องดีที่สุด เพราะอย่างที่บอกว่าเขาจะมีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำได้นะคะ เขาจะเข้าไปเกาะนะคะ มูกเมือกไขมันในลำไส้หลอดเลือดของเรานะคะ แล้วเขาจะเซาะออก ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้อืดข้างนอกเนี่ยสรรพคุณการเซาะของเขาการเป็นฟองน้ำที่จะไปดูดซับสารพิษของเขามันออกมันเอาออกยากนะคะ
ใช่ ใช่ อืมคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นเท้าควรกิน คนที่ตกขาวแล้วมีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ควรกิน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมัน
รีบกินเร็ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยให้ฟัง
คุยไม่ได้ คุยไม่ตอนนี้ต้องคุยไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันอืด
อืม
อืม แดแดม
อืม
ดีมากค่ะ ว้าวไหมว้าวไหมใครดูการทดลองแล้วว้าวมั่งพิมพ์มาหน่อยว้าวไหมว้าวไหมนะบางคนใส่นมเปรี้ยวใส่นมหมีได้นะคุณว่านมหมีอร่อยนะคะหอมแล้วก็สัดส่วนมันกำลังดีนะคะนมหมีหนึ่งกระป๋องแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากนมหมีด้วยนะคะ
หมดแล้ว
อืม
อืม คือมันเหมือนกับนึกออกไหมว่า
คุยไป
ลำไส้ของเราอะ <coughs> ลำไส้ของเรามันจริงๆแล้ว ปกติอะขนาดขนาด ขนาดท่อเขาเรียกว่าอะไรอะท่อ
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้งหรือว่าท่อในห้องครัวของเราอะสังเกตไหมเราใช้มาแบบยี่สิบสามสิบปีอะไรเงี้ยมันก็
มีคราบ
มันก็มีคราบไขมันเนาะติดตามติดตามท่อเนาะมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมาถูกต้องไหม อืมแต่ลองคิดดูว่าลำไส้ของเราเนี่ยเรา ถ้ายิ่งคนที่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกินไฟเบอร์ไม่ค่อยกินผักผลไม้เนาะ
กิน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 
แล้วคุณก็ลองคิดดูว่าว่าว่าท่อของคุณมันจะขนาดไหนอะนึกออกไหมมันดีกว่าถ้าถ้าวันนี้มันมันมันเหมือนกับเราส่งตัวช่วยลงไปอะเราส่ง เป็นการแบบขัดแบบเบาบอบบอบบางขัดแบบเบาบางให้กับลำไส้ของเราแบบทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้เหมือนกับลำไส้ของเราสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารสิ่งดีๆเข้ามาในร่างกายได้มากขึ้นช่วยเขาทำงานเนาะเพราะว่าเขาก็อยู่กับเรามาสามสิบสี่สิบปีเนาะ ดังนั้นเนี่ยนี่มันคือการที่เราเหมือนกับส่งตัวช่วยลงไปทำความสะอาดค่อยๆขัดลำไส้ของเราให้เขาสะอาดขึ้นนะรวมทั้งสังเกตได้เลยว่าพอเรากินเข้าไปเนี่ยพอเรามีการดีท็อกซ์พอเรามีการขัดลำไส้ของเราให้สะอาดปุ๊บเนี่ยกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นเท้าของเราเนี่ยก็จะลดลงโดยอัตโนมัติเนาะรวมทั้งตัวนี้เนี่ยความเจ๋งของเขาเนี่ยคือ ปกติเนี่ยในในลำไส้ของเราเนี่ยจะมีจะมีแบคทีเรียชนิดดีกับแบคทีเรียชนิดที่ที่ไม่ไม่ดีอยู่เนาะซึ่งซึ่งแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยมันจะทำให้เขาจะเขาจะทำให้การย่อยอาหารของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ให้ช่วยย่อยอาหารที่เป็นอาหารดีๆอย่างเช่นการกินส้มของเราลงไปหรือว่าการกินอาหารดีๆของเราลงไปเนี่ยเราได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นึกออกไหมคะซึ่งถ้าสมมติว่าแบคทีเรียที่ดีเนี่ยเรียกว่าโปรไบโอติกอืมก็จะมาจากการกินยาคูบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนึกออกไหมคะ พวกนี้เนี่ย การกินโยเกิร์ตการกินยาคูซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะช่วยทำให้เหมือนกับเอาง่ายๆคือ ยกตัวอย่างคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยอยู่อยู่กับระบบลำไส้เลยนึกออกไหมซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีโปรไบโอติกที่เยอะเนี่ยทำให้การย่อยอาหารเป็นไปได้ดีเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายสุขภาพของเราสมบูรณ์ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงถูกต้องไหมคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีอาหารของของโปรไบโอติกอยู่ทำให้โปรไบโอติกของเราเนี่ยที่มีประชาชนอาจจะเป็นประชาชนกลุ่มน้อยอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์เติบโตได้อย่างรวดเร็วนึกออกไหมคะก็ทำให้เหมือนกับลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์การย่อยอาหารระบบภูมิคุ้มกันทุกอย่างของร่างกายเนี่ยก็จะดีขึ้นอัตโนมัติเลยเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือของภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยคือมาจากอาหารที่เรากินรวมทั้งรวมทั้งโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้ของเราว่าเขาสามารถที่จะ ทำงานได้ได้ดีหรือเปล่า
แล้วก็ใครที่มีปัญหาในเส้นเลือดเออเขาเรียกว่าไขมันคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินเมท็อกเนี่ยช่วยได้เลยนะคะใครที่มีปัญหาไปตรวจแล้วโอ้ตายแล้วคอเลสเตอรอลสูงไขมันเลว
อืม อืม อืม
เยอะไขมันดีลดลงแถมน้ำตาลในเลือดขึ้นอีกนะคะกินเมท็อกช่วยได้เลยนะคะเมท็อกช่วยดูแลจริงๆนะคะซึ่ง
อืม อืม
ขายมาเข้าปีที่สี่แล้วค่ะนักเรียนค่ะดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ถึงคุณภาพเลย
ใช่ อ่าส่งอาหารลงไปให้โปรไบโอติกของคุณได้ทำงานได้ได้กินอ่ะได้ได้ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์เหมือนกันกับที่เรากินอาหารเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะช่วยเขานิดนึงรวมทั้ง
อืม ไม่ใช่ได้แค่โปรไบโอติกนะแต่หลอดเลือดทุกอย่างมันช่วยด้วย
ทำไม อืม รวมทั้งทำไมทำไมระบบหลอดเลือดถึงดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เขาก็จะมีตัวที่ที่ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นด้วยคนที่เป็นคอเลสเตอรอลคนที่เป็นมีไขมันในเส้นเลือดอุดตันเนี่ยควรควรมีความเสี่ยงพวกนี้เนี่ยควรจะกินเพราะว่าเวลาที่เส้นเลือดของเราเนี่ยที่ที่ส่วนมากแตกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขามีความแข็งถูกไหมพอมีความแข็งปุ๊บเส้นเลือดพอไขมันอุดตันปุ๊บเลือดเดินผ่านไม่ได้ปุ๊บพอเลือดเดินผ่านไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็พุ่งพุ่งพุ่งปุ๊บมันก็แตกบึ้ม
มัน บูปูปูปูดมันปูดขึ้นตลอดเวลาอย่างสมมติจากหลอดเลือดเท่านี้มันก็ปูดขึ้นปูดขึ้นปูดขึ้น
นึกออกไหม อืม อืม
ไม่ไหวปุกแตก
ใช่แต่พอเส้นเลือดของคุณมีความยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยเส้นเลือดของคุณมีความยืดหยุ่นปุ๊บเนี่ยมันโอกาสที่มันจะแตกเนี่ยมันก็มันก็มันก็ยาก
อืม อืม
นึกออกไหมคะอืมดังนั้นเนี่ยคือเอาง่ายคือใครที่ควรกินคือคนที่ เอาง่ายคือคนที่ไม่ว่าจะเป็นเป็นโรคแล้วหรือยังไม่เป็นโรคก็ตามแต่เนี่ยคือคุณควรกินเพราะว่ามันดีกับดีกับสุขภาพองค์องค์รวมของคุณรวมทั้งมันช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยเพราะว่า
คนที่มีลำไส้อ่ะ
ระบบทุกอย่างของคุณเนี่ยมันมันภูมิคุ้มกันเนี่ยส่วนส่วนมากเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับลำไส้ของคุณเนี่ยประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าถามว่า เมท็อกหนูขายใครดีคะคนที่เมท็อกก็ขายคนที่มีตับ มีไตมีลำไส้มีหลอดเลือด ถ้าเขาไม่มีอย่าขายเขา ตับไตลำไส้หลอดเลือดนะถ้าจะขายใครก็ขายคนที่มีตับไตลำไส้หลอดเลือดกินได้ตั้งแต่เท่าไหร่กินได้ตั้งแต่ห้าขวบนะคะเด็กห้าขวบเนี่ยยังครูเนี่ยให้ลูกครูกินนะคะ
อืม
ก็คือต้องบอกว่าเขากินกันแต่พวกอาหารพวกไก่ทอดพวกพิซซ่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
ใช่ ใช่ อืม ใช่
เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะไขมันเอยอะไรเอยแล้วก็ฮอร์โมนฮอร์โมนต่างๆลูกสาวอึออกมาเป็นสีเขียวเลยนะคะกินเมท็อกไปตัวนี้ช่วยได้นะคะ
ใช่ อือฮึ อืม อืม
คือต้องบอกว่าด้วยด้วยความที่เป็นเมื่อก่อนชาวบ้านเนาะก็ไม่ได้กินของแบบนี้เนาะเออเราก็กินผักหญ้าอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้ปกติ
อือฮึ อืม อืม
นะคะแต่ปัจจุบันนี้เด็กเขาไม่ได้บริโภคแบบนั้นแล้วไง การบริโภคมันเปลี่ยนไปเราก็เลยต้องดูแลลูกเรา
ใช่หลายๆคนเอ้ยบอกว่าแบบเฮ้ยร่างกายยังไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องดูแลหรอกแต่จริงๆเนี่ยคือให้คุณ
อืม พังแล้วมาซ่อมเนี่ยแพงนะนักเรียน
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าคิดง่ายๆนะวันเนี้ยวันเนี้ยคือขนาดรถอ่ะคุณยังเช็ดถูทุกวันคุณยังโอ้ยส่งเขาไป
แถมทำประกันชีวิตให้อีกนะ
ส่งส่งเขาไปซ่อมล้อซ่อมเลอะลมยางก็ไปดูแลเขาเต็มที่เลยแล้วเนี่ยคือ อันนั้นอ่ะซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่ได้เปลี่ยนใหม่ได้ทุกอย่างแต่ว่าวันนี้เนี่ยร่างกายของคุณเนี่ยเหมือนพาหนะคุณนะถ้าเกิดร่างกายเกิดเขาเดี้ยงขึ้นมาคุณก็ไปไหนไม่ได้นะไม่ต้องมีรถด้วยซ้ำ
อืม
นี่บอกว่าคุณยังเดินจะแทบไม่ได้เลยแต่วันนี้เนี่ยคุณกลับไม่ดูแล พาหนะที่คุณอยู่กับเขามาทั้งชีวิตอะ อืมคุณต้องดูแลเขานะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเปลี่ยนทีนึงเนี่ยอย่างเช่นอะไตมีสองข้างอาจจะเปลี่ยนได้ข้างหนึ่งเอออาจจะแบบตัดทิ้งได้ข้างหนึ่งแต่ว่าถ้าจะตับเนี่ย แล้วที่สำคัญคือตับเขาไม่เขาจะไม่บ่งบอกอาการของเราเลยนะจนกว่าเขาจะเป็นแล้วอะจนกว่าเขาจะโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันจะตายแล้วอย่างเงี้ยเขาถึงจะบอกคุณว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะซึ่งมันก็มันก็รักษายากแล้วอะ นึกออกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการกินสิ่งที่ดีๆเข้าไปเนี่ยเพื่อดูแลองค์รวมของร่างกายของคุณเนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะดูแลพาหนะนี้ของคุณได้
อืม
อืม
อืม ให้เขาถามคำถามไหมเกี่ยวกับเมทอก
ถามได้ถามได้ค่ะถามได้
อืมเขาได้รอกินเดี๋ยวเขาพูดเรื่องแผนแผนการวางแผนชีวิตต่อ
<laughs> อ่ะถามได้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 อ่ะมีใครอยากถามอะไรเรื่องเกี่ยวกับเมท็อกไหมคะ
อืม
อืม มีโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยนะ ดูแลเรื่องของหัวใจของคุณด้วยนะ อืม คือมันสารสกัดมันเยอะมากอ่ะ คือปกติแล้วอ่ะ คือจริงๆล่ะ คุณไปดูได้เลยเวลาคุณไปซื้อเหมือนกับดีท็อกซ์ตามตามห้างหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ย คุณจะเห็นว่าสารสกัดของเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่มัน ไม่เกินไม่เกินสิบตัวอ่ะในตัวนี้ประมาณห้าสิบสองตัว ที่มีสารสกัดอยู่ข้างหลัง ซึ่งแน่นอนค่ะมันไม่ได้ช่วยเรื่องแค่แค่เรื่องการดีท็อกซ์อยู่แล้วอ่ะ มันคือการดูแลสุขภาพองค์รวมของคุณเลยแหละ จริงๆแล้วถ้าคุณจะกินอาหารเสริมตัวแรกกินอะไรดี คือจริงๆเพอแนะนำเป็นตัวนี้ใช่
ต้องคลีนก่อนใช่
มันไม่ใช่แค่ clean แต่ว่ามันคือมันมันมัน clean ด้วย แล้วมันก็มันก็ดูแลดูแลด้วย
ดูแลด้วย
ใช่ถูกต้อง
ใช่ถ้าถามครูว่าส่วนใหญ่อะค่ะถ้าเกิดครูแนะนำนะคะว่าคุณควรจะกินอาหารเสริมอะไรก่อนครูก็จะแนะนำดีท็อกตลอดเลยมันคือเมท็อกตลอดเลยว่ากินเมท็อกก่อน
กินนานเท่าไหร่กี่กล่องคะ ใช่ไหมเมื่อกี้คำถาม
หนึ่งคอร์สนะคะหนึ่งคอร์สสำหรับคนธรรมดา สามเดือน ดูแลทั้งระบบนะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระอันนี้คือร่างกายปกติแต่ถ้าป่วยแล้วหกเดือน นะคะที่เหลือปีหน้ากินใหม่นะคะหรือรักษาระดับคืออย่างอาทิตย์หนึ่งซองสองซองก็ก็เรียกว่าดูแลตัวเองไม่ให้สารพิษมันเข้ามาสู่ร่างกายเราเหมือนแบบเนี้ย เรากินเมท็อกไปนะคะเมท็อกมันอยู่ในร่างกายเรา ครูใส่สารพิษเข้าไปเพิ่มเพราะเรายังต้องกินสารพิษเข้าไปอยู่ไงหมูเห็ดเป็ดไก่บ้านเรา
ใช่เขามีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะอืมมีวิตามินซีด้วยตัวนี้
เนี่ย
อ่า
นี่กูใส่อีกแก้วหนึ่งนะแก้วที่เอ่อเทเมท็อกลงไปนิดเดียวนะคะ
อืม คือเราจะอ่านให้ฟังว่าเขามีอะไรบ้าง
อืม
สารสกัดจากใบชาเขียว ผงสับปะรด ผงโงดีจี ผงเสกปี zinc amino acid chelate กรดอัลฟาไลโปอิก ผงเสจ สารสกัดจากบิลเบอร์รี่ สารสกัดจาก blackcurrant พวกนี้นะ
นี่ไง แป๊บหนึ่งพี่เพอแป๊บหนึ่งตัวเนี้ยค่ะคุณเห็นไหมว่าอันนี้คือแก้วที่ครูเทเมท็อกไปอันนี้คือแก้วที่มีเมท็อกนะแค่เทเมท็อกไปนิดนึงนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกินอาหารเสริมไปแล้วแล้วคุณหยุดกินแล้วคุณยังกินสารพิษเข้ามาถ้าสารอาหารมันยังคงอยู่มันก็ยังดูแลคุณอยู่แต่ถ้าสารอาหารมันหมดไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเพราะแก้วเนี้ยครูใส่เมท็อกไปแค่แค่น้ำจากฝั่งนี้ไม่ใช่เต็มๆแบบนี้เห็นปะ
มี
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือคำถามว่าแล้วจะดูแลยังไงนะคะอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งนะคะเพื่อดูแลตัวเองต่อนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีงบประมาณจริงๆนะคะก็สร้างรายได้ไปด้วยมีคนถามคุณก็สร้างรายได้นะคะหรือปีหน้ากลับมากินใหม่สามเดือนอันนี้คือที่เทน้ำเข้าไปนะคะ นี่ถ้าเกิดว่ามีเมท็อกอยู่เขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม นี่นะคะเนี่ยเขาจะใส่นะคะตราบใดที่เมท็อกยังดูแลคุณนะคะสุขภาพคุณก็จะดีแต่ถ้าคุณมีสารอาหารหรือของที่มีประโยชน์น้อยอย่างที่รอบแรกที่ครูใส่เข้าไปค่ะเขาก็จะคำเพราะเรากินสารพิษปุ๊บมันก็เข้าได้เลยอยู่แล้วนะคะโดยปกติอยู่แล้วนะคะดูอีกครั้งหนึ่งแก้วนี้สมมุติว่าคนที่ยังกินเมท็อกต่อเนื่องทุกวันทุกวันนะคะ เนี่ยเราบีบเข้าไปเห็นป่ะ นี่คือคนที่กินเมท็อกต่อเนื่องทุกวันทุกวัน เห็นป่ะถ้าเกิดคุณกินเมท็อกต่อเนื่องทุกวันทุกวัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะก็คือสารพิษต่างๆที่เข้ามาสู่ร่างกายคุณจะไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายคุณได้เพราะว่าเขามีนะคะเมท็อกที่จะเข้าไปช่วยดูแลอย่างเงี้ยเห็นภาพชัดไหม เห็นภาพชัดไหมนักเรียน อ่ะเนี่ย เห็นไหมคะนี่คือเมท็อกที่เขาอืดอยู่นี่คุณยังไม่ได้คนเนี่ยคุณยังเห็นเมท็อกอยู่ข้างบนอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยนะคะกลับกันแก้วนี้คืออ่ะแค่เทน้ำใส่ลงไปนะคะไม่ได้มีเมท็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาดำอีกก็มีมากกว่าเห็นไหมเพราะอันนี้คือคนที่ไม่ได้กินของที่มีประโยชน์เข้าไปอ่ะอ่ะเนี่ยกลับกันกับแก้วนี้นะคะ ที่รักถือนี่หน่อย
อ่ะ
คือส่วนผสมต่างๆอ่ะคุณไม่ต้องไปจดจำหรอกเพราะเราไม่ใช่เภสัชกรนะคะคุณแค่รู้ว่ามันดียังไงกับคุณก็พอแล้วแล้วรายละเอียดอื่นๆนะมันอยู่ในสื่อของ TSW อยู่แล้วนะคะพี่เพร์ลได้ทำละเอียดมากนะคุณเห็นไหมว่าอันนี้ครูใส่สารพิษไปเยอะมากแต่มันก็นะคะ ยังล้างอยู่นะคะแต่ฝั่งนี้นะคะ นี่เห็นไหม อ่ะ นี่ นะคะ ตราบใดที่เมท็อกยัง ยังอยู่นะคะก็ยังจะช่วยดูแลคุณอยู่คุณเห็นเปล่า นี่เห็นป่ะอันนี้คือไม่มีสารอาหารแล้วอันนี้คือยังมีอยู่ เห็นป่ะ ถ้าคุณเอาเมท็อกลงไปช่วยอีก เขาก็จะนะคะล้างสารพิษออกเห็นไหม มันต้องเป็นสัดส่วนที่ดีด้วยสำคัญคือต้องกินถูกไงกินถี่แล้วก็กินถึงไงแต่ถ้ากินไม่ถูกมันก็ไม่เห็นผลหรอกค่ะกินเมท็อกวันหนึ่งหรือเจ็ดวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยแทนที่ร่างกายจะขับสารพิษออกหมดก็ไม่หมดนะคะก็ต้องกินถูกกินถี่กินถึงนะคะ อันนี้คือเห็นไหมนี่คือเราใช้เมท็อกเทลงไปแต่ถ้าแก้วนี้นี่เต็มๆนะคะสำหรับใครที่กินเมท็อกตลอดนะคะ อืม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณควรกินเมท็อกนะคะอืม
อืม
ชัดเจน
จัดไป
ชัดเจน